หายตัวไปเลย เพราะรู้สึกว่าเพราะการที่อยู่ไกลกันเนี่ย การที่จะหายไปมันไม่ยาก คุณต้องแลกเปลี่ยนกับเขาครับ คุณต้องพูดคุยกับเขาว่าการสื่อสารในระดับใดอย่างน้อยที่สุดที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกว่ายังได้เชื่อมต่อกัน คือการที่เราอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน บางคนอยู่คนละซีกโลกอย่างเงี้ยครับ มันต้องมีการติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็มันมีข้อจำกัดของการสื่อสารด้วย อาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกัน บางทีเราเช้าเขาดึก บางทีเรานอนเขาเพิ่งตื่น อาจจะอยู่ในประเทศเดียวกันก็ได้ แต่ว่าอยู่คนละที่อยู่ไกลกัน เราไม่ได้มีโอกาสมาเจอกัน การติดต่อสื่อสารเป็นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่ทำให้ มันเกิดความรัก มันเกิดความผูกพันขึ้นมาได้ ฉะนั้นน่ะ การสื่อสารมันเลยมีการถูกถูกคาดหวังครับ และความคาดหวังของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น คนหนึ่งรู้สึกว่าต้องโทรหากันทุกชั่วโมง แต่อีกคนนึงเนี่ยบอกว่าวันละครั้งก็พอละ เรารู้จักกันแรกๆอาจจะไม่กล้าบอกความรู้สึกเนาะ โทรหากันบ่อยปึ๊บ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 แบบเนี้ย รู้สึกว่าอึดอัดและรู้สึกว่า กลายเป็นความน่ารำคาญและ บางคนรู้สึกว่า เอ๊ะนี่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันยังโทรหากันบ่อยขนาดนี้ อูถ้าอยู่ด้วยกันนี่ฉันคงถูกจับตามองขยับไปไหนไม่ได้เลยหรือเปล่า ก็กลายเป็นรู้สึกอย่างนั้น กลายเป็นความอึดอัด แล้วก็กลายเป็นการที่สุดท้ายอาจจะเกิดการ หายตัวไปเลย เพราะการที่อยู่ไกลกันเนี่ย การที่จะหายไปมันไม่ยาก ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะ ยังไม่ได้ว่าไม่ถูกใจนิสัยใจคอเราหรอกนะ แต่ว่ารู้สึกว่าการสื่อสารของเราเนี่ยมันเยอะไป หรือสำหรับบางคน วันละครั้งก็พอแล้ว อืม ก่อนนอนก็พอแล้ว วันละครั้งก็แฮปปี้แล้ว รู้สึกว่ายังได้เชื่อมต่อกันแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามครับ เขาอาจจะคิดอีกแบบนึง ก็ฝ่ายตรงข้ามอาจจะเป็นฝ่ายที่เยอะกว่าคุณ หมายถึงว่าอาจจะเช้ากลางวันเย็น รู้สึกว่าได้ติดต่อกัน บางทีคุณก็รู้สึกว่าไม่สะดวกรับสาย เออโทรมาก็ไม่ติดต่อแชทมาก็ข้ามๆไปอะไรแบบนี้ แล้วก็ไปคุยเอาตอนกลางคืนอย่างเดียว บางทีอีกฝ่ายนึงก็จะรู้สึกว่ามีความนอย ทำไมเธอถึง เท็กซ์ไปไม่รับอ่ะ เท็กซ์ไปไม่อ่านอ่ะ ไม่ได้คุยที่ตรงประเด็นว่า เออจริงๆแล้วมันคือความคาดหวัง ว่าเออฉันแบบรู้สึกว่าการที่ฉันอยากติดต่อเธอระดับเนี้ย เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันทำให้เราไม่ห่างเหิน แต่การที่พอไม่ได้คุยให้มันตรงประเด็นอ่ะ มันกลายเป็นกลายเป็นนอกประเด็นไปว่า เฮ้ยเธอมีใครหรือเปล่า ตอนนั้นเธอแอบคุยกับคนอื่นอยู่หรอเลยไม่รับสายเรา เท็กซ์ไปเนี่ยตอนนั้นเธอทำอะไรอยู่กลายเป็น ระแวงขึ้นมาแบบนี้ ความรักนั้นก็เลยไม่โอเค จากการที่ไม่ได้เคลียร์ว่าการสื่อสารในระดับใด ที่เป็นอย่างน้อยนะที่คุณรู้สึกว่าได้เชื่อมต่อกันฉันขอบอกตรงๆฉันขอสื่อสารเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะฉันรู้สึกว่าเออฉันไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสะดวกที่จะติดต่อในช่วงกลางวันแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันไม่โอเค ฉันไม่ได้ไม่อยากคุยกับเธอนะแต่ฉันโอเคกว่าสบายใจกว่า comfortable กว่า ที่จะได้คุยกับเธอแค่วันละครั้ง นั่นเพียงพอแล้ว แล้วของเธอล่ะเป็นยังไง เขาอาจจะบอกว่าเออของผมเนี่ย สักวันละสามเวลาได้ไหมแล้วคุณก็ลองจูนกันดูแล้วเออสามเวลามันอาจจะเยอะเกินไปงั้นเอาตรงกลางแล้วกันสักสองเวลาเนาะเช้าทีนึงก่อนนอนทีนึงแล้วกันโอเคไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นเสริมให้นิดนึงแล้วก็ระยะเวลาในการสื่อสารด้วยอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าการที่คนเราอยู่กันคนละซีกโลกแบบนี้ครับบางทีเนี่ยจะเจอเหตุการณ์ที่ว่าเป็นการกระทำ ชดเชย ความรู้สึกที่ว่ามันห่างกัน บางคนเนี่ยใช้วิธีการคุยทีนึงเนี่ย เป็นชั่วโมงชั่วโมง บางคนเนี่ยคุย สองสาม ชั่วโมง เพราะว่ารู้สึกว่าเออเราอยู่คนละซีกโลกกันอ่ะงั้นใช้เวลากับคุณเนี่ยวันละสัก สองสาม ชั่วโมงนะทุกๆคืน แต่บางครั้งเนี่ย ไอ้ความว่า สองสาม ชั่วโมงของเรามันอาจจะเป็นความรู้สึกอึดอัดก็ได้บางทีมันอาจจะนานไปครับสำหรับคุณ คุณรู้สึกว่า สองสาม ชั่วโมงในยามดึกของฉันหรือ สองสาม ชั่วโมงในยามเช้าของฉันเนี่ยซึ่งอาจจะดึกของเขาอ่ะ มันเยอะไป มันทำให้เวลาส่วนตัวของคุณเนี่ยมันมันผิดเพี้ยนไปปกติแล้วตอนเช้าคุณอาจจะชอบมีเวลาออกกำลังกาย หรือตอนกลางคืนของคุณอาจจะชอบอ่านหนังสือดูหนังอะไรแบบนี้ของคุณ แต่ว่าคุณคุย สองสาม ชั่วโมงมันทำให้คุณไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรส่วนตัวของคุณเลย แบบนี้ครับ แรกๆมันอาจจะยอมได้ครับแต่ความรักที่ดีมันต้องเกิดจากคนที่มีความสุขสองคนมาเจอกันครับ ถ้าสิ่งนั้นมันบั่นทอนความสุขส่วนตัวของคุณครับเสียการเสียงานอะไรแบบนี้บางคนต้องยอมอดหลับอดนอนคุยดึกๆครับเพราะว่าเวลาไม่ตรงกันบางทีหัวค่ำของเขาอาจจะประมาณตีสองตีสามของเราโหต้องอดตาหลับขับตานอนมาคุยกับเขาแล้วก็กลายเป็นแบบนอนสักแป๊บนึงแล้วตื่นมาคุยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เวลานอนเราเพี้ยนๆไปแบบเนี้ยมันไปเบียดความสุขของตัวเราการที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มไม่ไม่สบายใจในการสื่อสารเริ่มรู้สึกว่ามีความทุกข์กับการสื่อสารปนๆในระหว่างสื่อสารเนี่ยมันก็สะสมครับ สะสมสะสมสะสมจนรู้สึกว่า บางทีรู้สึกว่าเหนื่อยที่จะเริ่มสื่อสารแล้วบางทีก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็พาไป มีปัญหากับความสัมพันธ์ได้คุณอาจจะพาทะเลาะคุณอาจจะพารู้สึกอึดอัดไม่อยากคุย อารมณ์มันไม่อยากจะคุยคนเราพออารมณ์มันไม่ได้เนื้อหาหรือเหตุผลมันก็ไม่ค่อยได้ครับ แต่ถ้าอารมณ์มันมาอารมณ์มันดี แล้วก็พร้อมจะหาเหตุผลดีๆมาคุยกันหาเรื่องราวดีๆมาคุยกัน นะครับฉะนั้นตรงนี้สำคัญคุณสื่อสารกับเขาให้ชัดเจนนะ ว่าการสื่อสารในระดับใดที่เป็นอย่างน้อยครับที่ทำให้คุณรู้สึกว่ายังได้เชื่อมต่อกันแล้วตกลงกันให้เข้าใจ